หลวงพระบาง เมืองมรดกโลก แห่งสปป.ลาว ดินแดนอันเป็นต้นทางแห่งวัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันสุขสงบเรียบง่าย ร่วมเปิดโลกแห่งการท่องเที่ยว และสำรวจเส้นทางสายใหม่ อุตรดิตถ์สู่หลวงพระบาง เมืองมหัศจรรย์ เมืองมรดกโลก
วัดเชียงทองเนี่ยนะคะเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่สวยงามมาก เพราะฉะนั้นวัดนี้ก็จะผสมผสานไปด้วยศิลปะทั้งทาง ศิลปะทางล้านนาและก็ล้านช้าง วัดนี้เป็นวัดที่รอดพ้นจากสงคราม ไม่ถูกเผาในสมัยสงคราม ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือภายในก็จะมีหอผ้าม่าน ผ้าม่านเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยพี่น้องชาวลาวก็จะนำอัญเชิญออกมา สู่สายตา ปีละครั้งก็คือช่วงสงกรานต์นั่นเองนะคะ ถ้าช่วงปกติอย่างนี้เขาก็จะล็อกกุญแจไว้แล้วก็จะมีรูเล็กๆให้พวกเราเนี่ยได้ไปส่องดูผ้าม่าน เสร็จแล้วก็จะไปที่หอพระเสียงทาย เพื่อจะยกพระเสียงทายว่าไอ้ที่เราขอพรเมื่อกี้จะได้สมตามปรารถนาไหม หอพระเสียงทายนี่ก็จะเป็น หอพระเล็กๆสีชมพู ซึ่งใครๆไปจะต้องไปถ่ายรูปตรงนี้ค่ะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ของวัดนี้นะคะ น้ำตกตาดกวางสีเนี่ยห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางเนี่ยประมาณ30 กิโล น้ำตกตาดกวางสีนี่มีอยู่7ชั้นค่ะเราก็จะพาท่านเดินตั้งแต่ชั้นที่1ชั้นที่2ไปจนถึงชั้นที่5เราจะพักกันอยู่ที่ชั้นที่5นะคะ น้ำตกนั้นมีไหลตลอดปีเป็นสีเขียวมรกตตลอดปีน้ำตกตาดกวางสีนี่นะคะเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากซึ่งนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติทุกชาติที่ไปจะต้องไปปักหมุดที่น้ำตกตาดกวางสี ระหว่างทางเข้าไปเนี่ยเราคิดว่า ผ่านหมู่บ้านม้งผ่านภูเขาผ่านซึ่งไม่คิดว่าเข้าไปแล้วคนจะเยอะขนาดนี้พอเราไปถึงตัวน้ำตกแล้วถึงกับตกใจเพราะว่าทั้งร้านค้าร้านอาหารนะคะแล้วก็ชาวต่างชาติทั้งเอเชียทั้งตะวันตกมากันมากมายแล้วที่นี่เนี่ยก็จะมีโซนสำหรับให้เล่นน้ำ ผานม หมู่บ้านผานมนี่นะคะเป็นหมู่บ้านที่เป็นส่วนใหญ่เป็นชาวไทยลื้อนะคะแล้วก็มีความสามารถในการทอผ้า ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการ ยกย่องว่าเป็นหมู่บ้านที่ทอผ้าได้ดีที่สุดสวยที่สุดนะคะเป็นหมู่บ้านที่ทอผ้าเพื่อถวาย เจ้ามหาชีวิตองค์สุดท้ายในส่วนที่เราจะพาทุกท่านไปเนี่ยก็คือเป็นสหกรณ์รวม ชาวบ้านก็จะเอาผ้าที่ตัวเองทอได้มาขายรวมกันอยู่ที่นี่นะคะก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่มีเด็กหนุ่มเด็กสาวมาช่วยกันขาย ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมของเขานะคะผลิตภัณฑ์พื้นเมืองผ้าทอพื้นเมืองแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะราคาถูก ถือว่าเรียกว่าถูกได้เลยค่ะเป็นงานฝีมือที่ราคาไม่แพงเลยค่ะหมู่บ้านกระดาษสาเนี่ยคือเขาจะทำทุกวัน เขาจะทำกระดาษสาอยู่นั่นทุกวันนะคะในนั้นเขาก็ยัง ที่หมู่บ้านเนี่ยยังใช้ครกกระเดื่องในการตำสาอยู่เราอยากจะไปช่วยเขาตำสาก็ได้เราอยากจะไปช่วยเขาแตะกระดาษก็ได้เราอยากไปช่วยเขาทำอะไรก็ได้ในทุกกิจกรรม ในหมู่บ้านกระดาษสานั้นนะคะเขาจะเอากระดาษสามาทำผลิตภัณฑ์นั่นนี่นู่นนั่นเราก็ไปช่วยสามารถไปช่วยเขาทำได้แล้วก็จะเห็นขั้นตอนการผลิตกระดาษทุกขั้นตอนตั้งแต่เป็นปอสามาเลยจนเสร็จสิ้นเป็นกระดาษจบเห็นอยู่ในหมู่บ้านนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพาท่าน ลงเรือนะคะลงเรือ ล่องแม่น้ำโขง ขาไปเนี่ยเราจะ ทวนน้ำนะคะขาไปเนี่ยเราจะทวนน้ำนั่งเรือทวนน้ำขึ้นไปที่หมู่บ้านช่างไหแล้วก็ถ้ำติ่งหมู่บ้านช่างไหเนี่ยนะคะเป็นหมู่บ้านที่ มีชื่อเสียงทางด้านการต้มเหล้า ค่ะบรรยากาศที่เราไปสู่หมู่บ้านนี้เราก็จะเห็นทุกบ้านนะคะจะต้มเหล้ากั่นเหล้าเหล้าขาวค่ะวอดก้าเราเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็จะมี เหล้าให้นักท่องเที่ยวได้ชิมนะคะนอกจากอาชีพต้มเหล้ากั่นเหล้าแล้วที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยก็ยังมีอาชีพทอผ้าผู้หญิงแม่บ้านก็จะทอผ้าใต้ถุนบ้านนะคะเอาไว้ขายนักท่องเที่ยวค่ะ ในภาคเหนือของประเทศลาวเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ต้มเหล้าได้รสชาติดีที่สุด เวลาใครมีงานบุญบ้านไหนมีงานบุญงานอะไรอะไรจะต้องมาซื้อเหล้าจากหมู่บ้านนี้ เพื่อเอาไว้ไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองถ้ำติ่งเป็นถ้ำที่อยู่ริมแม่น้ำโขงอยู่ปากแม่น้ำอู ค่ะบริเวณที่ถ้ำติ่งตั้งอยู่นะคะก็คือจะมีแม่น้ำอูเป็นปากแม่น้ำอูค่ะแม่น้ำอูจะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงตรงหน้าถ้ำติ่งพอดีค่ะถ้ำติ่งเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะมีพระพุทธรูปอยู่ในนั้นหลายพันองค์ค่ะ ถ้ำนี้เนี่ยนะคะเป็นถ้ำที่นักท่องเที่ยวทุกท่านพลาดไม่ได้อีกเช่นกันนะคะเป็นถ้ำที่มีความสวยงามแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจเป็นความแปลกประหลาดของธรรมชาติที่สามารถ มีถ้ำอยู่หน้าผาแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำโขงด้วยนะคะเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวทุกคนพลาดไม่ได้ค่ะทุกคนต้องไปนะคะการล่องเรือในแม่น้ำโขงนี่ค่ะ เขาเรียกว่าได้พรอันยิ่งใหญ่ของชีวิตนะคะเพราะว่าแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำสายเลือดเป็นแม่น้ำหลักของชาวเอเชียค่ะแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ มีทั้งความงามและความมหัศจรรย์ความน่าสะพรึงกลัวในตัวของแม่น้ำโขงทั้งหมด เลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกเนี่ยจะอยู่ในแม่น้ำโขงค่ะแล้วเรือที่เราพาท่านไปนะคะเป็นเรือที่มีความปลอดภัยสูงค่ะเป็นเรือลำใหญ่เป็นเรือที่มีความปลอดภัยสูงแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในเรือครบครันท่านสามารถอยู่ในเรือเนี่ยได้ 3-6 ชั่วโมงโดยไม่รู้จักเบื่อจักหน่าย ค่ะและเราจะมีกิจกรรมภายในเรือมากมายให้ท่านได้สัมผัสนะคะเพียงแค่ท่านได้ล่องแม่น้ำโขงอย่างเดียว ท่านก็จะรู้สึกประทับใจไม่รู้ลืมแล้วล่ะค่ะ สำหรับพระธาตุภูสีนะคะ อยู่เป็นพระธาตุที่อยู่บนภูเขา ลูกเดียวที่อยู่กลางเมืองหลวงพระบางค่ะภูเขาลูกนี้นะคะไม่สูงมาก บันไดที่ขึ้นไปสู่พระธาตุภูสีมี2ฝั่งนะคะฝั่งหนึ่งเนี่ยจะ400กว่าขั้นอีกฝั่งหนึ่งก็คือด้านหน้าของหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางอันนั้นจะด้านนี้จะ328ขั้นสองข้างทางนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยต้นจำปาลาวค่ะ ยิ่งถ้าเราไปช่วงหน้าหนาวนะคะกลิ่นดอกจำปาลาวก็จะหอมตลบอบอวนไปหมดนะคะดอกไม้ดอกจำปาลาวก็จะร่วงหล่นเต็มสองข้างทางนะคะซึ่งเป็นบรรยากาศของการเดินขึ้นพระธาตุ ที่สวยงามมากค่ะเมื่อขึ้นไปถึงแล้วนะคะท่านจะหายเหนื่อยเนื่องจากว่า ข้างบนนั้นนะคะจะพบกับวิวทิวทัศน์รอบเมืองหลวงพระบางท่านจะเห็นเมืองหลวงพระบางทั้งหมด360 องศา การเที่ยวเมืองหลวงพระบางเนี่ยนะคะเมืองหลวงพระบางเป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองเล็กๆที่ มีบรรยากาศบ้านเมืองที่สวยงามมากนะคะการเที่ยวเมืองหลวงพระบางที่ดี น่าจะต้องเป็นการเดินหรือขี่จักรยานเพื่อท่านจะได้เก็บรายละเอียด ท่านจะได้เก็บรายละเอียดความงดงามของสถาปัตยกรรมของการใช้ชีวิตของวิถีชีวิตของคนที่นั่นนะคะคนที่นั่นใช้ชีวิตช้าๆเรียบๆช้าๆและมีความสุข ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นเมืองหลวงที่อยู่แล้วมีความสุขเดินไปตรงไหนก็จะพบแต่รอยยิ้มมิตรภาพนะคะจังหวัดอุตรดิตถ์สู่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง ระยะทางเพียงแค่450 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะซึ่งเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุด สะดวกสบายที่สุดเรานะคะเป็นผู้ที่ชำนาญเส้นทางนี้ที่สุดนะคะขอให้ไว้ใจขอให้มั่นใจที่จะเดินทางไปกับเรา เมื่อท่านเดินทางไปกับเราแล้ว ท่านจะได้พบกับความประทับใจ ท่านจะได้พบกับความสะดวกสบาย ท่านจะได้พบกับความ สวยงามตระการตา และท่านจะมีความสุขแบบไร้กังวลที่ได้เดินทางไปกับเราค่ะ Noble Plus Travel
สนใจทริปเดินทางท่องเที่ยว เมืองหลวงพระบาง สปป.ลาว ติดต่อได้ที่ Noble Plus Travel ออกเดินทางไปบนเส้นทางสายใหม่ ไปกับเราได้ทุกวัน